เฮ้ยอยู่นะเว้ย เฮ้ยอยู่นะเว้ย พี่ครับช่วยจับโจรหน่อยครับพี่ เอ้า
เศรษฐกิจแบบนี้โจรเยอะจริงๆ
พี่ตาล ไม่ไปช่วยเขาหน่อยอะพี่
จะหาเรื่องใส่ตัวทำไม เดี๋ยวก็เจ็บตัวฟรีหรอก
ไอหมอนี่ก็แปลก อากาศร้อนขนาดนี้ ยังใส่เสื้อกันหนาวอีก คุณครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
ใครวะ
เฮ้ยอยู่นะเว้ย วิ่งไวจังวะ เฮ้ยอยู่นะเว้ย เฮ้ยอยู่นะเว้ย พี่ครับช่วยจับโจรหน่อยครับพี่ เอ้า
เศรษฐกิจแบบนี้โจรเยอะจริงๆ
พี่ตาล ไม่ไปช่วยเขาหน่อยอะพี่
จะหาเรื่องใส่ตัวทำไม เดี๋ยวก็เจ็บตัวฟรีหรอก ไปเถอะ เรากลับบ้านกันดีกว่า
พี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยกระเป๋าคืนมาได้
กระเป๋าใบนี้ของคุณเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ ผมเห็นไอ้โจรนั้นมันขโมยมาจากรถคันอื่นนะครับ
อ๋อครับ ถ้างั้นผมฝากคุณคืนเจ้าของกระเป๋าด้วยนะครับ
ครับ
เอ้า ไอ้ที่มันคนเมื่อเช้านี่หว่า
พี่ครับ ช่วยวิ่งตามกระเป๋าผมให้หน่อย
เอ้า อะไรวะเนี่ยสรุปใครเป็นโจรวะ
กระเป๋านั้นของผมจริงๆพี่
พี่ครับ พี่ไม่ต้องวิ่งตามผมหรอกครับ ผมแค่จะสั่งสอนเขาก็แค่นั้นเอง
เฮ้ย ใครมาทำอะไรรถกูวะ กระเป๋ากูหายไปไหนวะ มันต้องเป็นไอ้คนเมื่อกี้แน่เลยอ่ะ
พี่ตันนี่มันกระเป๋าพี่ตันนี่
รถคันนี้เป็นของคุณเหรอครับ
ใช่ครับ พี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ตามเอากระเป๋าผมกลับมาได้
กระเป๋าใบนี้เป็นของคุณเหรอครับ แล้วเมื่อกี้ผมขอให้คุณช่วย ทำไมคุณถึงไม่ช่วยผมครับ
คือว่า
คุณคิดว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคุณ คุณเลยไม่อยากช่วยใช่ไหมครับ แต่พอคุณร่วมเป็นกระเป๋าของคุณที่หายไป คุณเลยต้องการความช่วยเหลือเลยงั้นเหรอ คุณครับ คุณอยากได้กระเป๋าของคุณคืนไหมครับ
อยากครับ
ถ้าคุณอยากได้คืน คุณก็วิ่งตามผมไม่ทัน
คุณครับ
รีบตามไปสิพี่ตัน
พี่
ไอ้ตัน
วิ่งมาไวๆหน่อยดิ ต่อไปหาช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะครับ